สุขในปัจจุบันสิ่งสำคัญฉับพลันรู้ สุขเฟื่องฟูงานไร้ปัญหามาทับถม สุขในชีวิตสลายอุปสรรคไร้เงื่อนปม แสนสุขสมไม่จมอบายในทั้งปวง สุขในธรรมนั้นล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง สุขไม่พิงอารมณ์ใดๆไร้หวงห่วง สุขสงบอย่าเยือกเย็นไร้ทั้งปวง สุขหนักหน่วงหลงเหยื่อล่อพอกันที สุขและทุกข์โหมเขย่าเคล้าน้ำตา สุขตัณหาขาบ้าใบ้ใจดำปี สุขแผดเผาเปลวเร่าร้อนทนปฐพี สุขริบหรี่ไม่รู้เห็นเช่นนั้นเอง สุขเอ๋ยสุขใจชอบเจ้าวิ่งเข้าหา สุขคนบ้าอย่างผู้ไร้ไม่รีบเร่ง สุขทุกข์ดับพร้อมพวยพุ่งตรงเต็มเต็ง สุขทุกข์เพ่งเห็นอนิจจังอย่างอนัตตาเอ่ย